สวัสดีค่ะ Student วันนี้กลับมาพบกับ Teacher ในวิชาประวัติศาสตร์อีกครั้งนะคะ วันนี้ Teacher มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ ใน topic การสืบค้นข้อมูลในชุมชนค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มเนื้อหา เรามาลับสมองกันก่อนนะคะ Student ให้ Student เตรียมสมุดหรือกระดาษ ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด อุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ ให้ Student เขียนวันที่ และเขียนข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า ไว้สำหรับตอบคำถามลับสมองนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลยค่ะ Number one ถ้าต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน ควรสอบถามจากบุคคลใดจึงจะเหมาะสม กอไก่ ตายาย ขอไข่ น้องของตนเอง คอควาย คนในชุมชนอื่น เมื่อ Student ได้คำตอบแล้วนะคะ เขียนลงในข้อที่หนึ่งได้เลยนะคะ Number two นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลของชุมชนได้จากที่ใด กอไก่ ตลาด ขอไข่ ห้องสมุดชุมชน คอควาย โรงพยาบาล Number three วิถีชีวิตของคนในอดีต มีลักษณะอย่างไร กอไก่ มีความเจริญ ขอไข่ มีความสะดวกสบาย คอควาย พึ่งพาอาศัยธรรมชาติ Number four การเปลี่ยนแปลงจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ข้อใดถูกต้อง กอไก่ เปลี่ยนจากการสื่อสารโดยใช้โทรศัพท์มาเป็นโทรเลข ขอไข่ เปลี่ยนจากการซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปมาทอใส่เอง คอควาย เปลี่ยนจากอาชีพเพาะปลูกมาทำงานในโรงงาน Number five ข้อใดไม่ใช่สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในชุมชน กอไก่ การพัฒนาประเทศ ขอไข่ การเปลี่ยนชื่อชุมชน คอควาย การรับวัฒนธรรมจากภายนอก เมื่อ student ทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเฉลยลับสมองกันนะคะ โดยให้ student ตรวจคำตอบด้วยนะคะ Number one ถ้าต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับชุมชน ควรสอบถามจากบุคคลใดจึงจะเหมาะสม ตอบ กอไก่ ตายายนะคะ Number two นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลของชุมชนได้จากที่ใด ตอบ ขอไข่ ห้องสมุดชุมชนค่ะ Number three วิถีชีวิตของคนในอดีตมีลักษณะอย่างไร ตอบ คอควาย พึ่งพาอาศัยธรรมชาติ Number four การเปลี่ยนแปลงจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ข้อใดถูกต้อง ตอบ คอควาย เปลี่ยนจากอาชีพเพาะปลูกมาทำงานในโรงงานค่ะ Number five ข้อใดไม่ใช่สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในชุมชน ตอบ ขอไข่ การเปลี่ยนชื่อชุมชนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะคะ teacher มีวิดีโอสนุกๆ มาให้ student ทบทวนเรื่องที่เราได้เรียนกันไปในคาบที่แล้ว เรื่องชุมชนของเราค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ น้องๆคงเคยได้ยินคำว่าชุมชนกันมาบ้างแล้ว วันนี้เราจะได้ทำความรู้จักกับคำว่าชุมชนกันให้มากขึ้น ทั้งในเรื่องความหมายและความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวกับชุมชนที่น้องๆอาศัยอยู่จะมีอะไรบ้าง เราไปเรียนรู้กันเลยครับ วันพรุ่งนี้ครูการดาจะจัดกิจกรรมพานักเรียนออกไปทัศนศึกษาในชุมชน ในห้องเรียนวันนี้ครูการดาจึงพูดคุยกับนักเรียนในเรื่องของชุมชน
วันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้นอกสถานที่กันบ้าง
เราจะไปที่ไหนล่ะครับ
เราจะไปดูสถานที่ต่างๆในชุมชนกันค่ะ คุณครูคะคำว่าชุมชนหมายความว่าอะไรล่ะคะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยล่ะเพลิน ทุกคนตั้งใจฟังครูนะคะ ชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันเป็นจำนวนมาก ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน จนเกิดเป็นสังคมที่มีความมั่นคงถาวรค่ะ แล้วโรงเรียนของเราเป็นชุมชนไหมคะ ก่อนที่ครูจะเฉลย ครูอยากให้นักเรียนช่วยกันแสดงความคิดเห็นสักนิดก่อนนะคะ ว่าโรงเรียนของเราเป็นชุมชนหรือเปล่า มีใครบ้าง ประกอบไปด้วยอาณาเขตกว้างขวางแค่ไหน และสุดท้ายบอกด้วยว่า โรงเรียนอยู่ในชุมชนหรือเปล่า หนูคิดว่าอยู่ค่ะ ถูกต้องค่ะ โรงเรียนของเราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนค่ะ
น้องๆครับที่คุณครูการดาบอกนั้นถูกต้องเลยแหละครับคำว่าชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันเป็นจำนวนมากช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันจนเกิดเป็นสังคมที่มีความมั่นคงถาวร
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆได้รู้กันไปแล้วว่าชุมชนหมายถึงอะไร คราวนี้ลองมาช่วยกันค้นหาคำตอบกันนะครับว่าการที่จะเป็นชุมชนได้นั้นจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง ลองตอบกันดูนะครับ
ชุมชนนอกจากจะประกอบด้วยกลุ่มคนที่มาอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากแล้ว ยังประกอบด้วยสถานที่ต่างๆด้วย ครูอยากทราบว่าสถานที่ที่ตั้งในชุมชน นอกจากจะมีโรงเรียนของเราที่ครูบอกแล้ว ยังมีสถานที่อะไรอีกบ้าง ลองบอกครูดูหน่อยสิ
ตลาดครับคุณครู
ทำไมเบิ้มถึงคิดว่าตลาดเป็นสถานที่ในชุมชนล่ะคะ
ในตลาดก็มีคนเยอะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆบ้านของผมด้วยครับ
ถูกต้องค่ะเบิ้ม เก่งมาก ใครรู้บ้างช่วยกันตอบหน่อยค่ะ
วัดและสถานีตำรวจค่ะ
โรงพยาบาลด้วยครับ
พัดกับเพลินเก่งทั้งคู่เลยค่ะ ที่นักเรียนตอบมาทั้งหมดล้วนเป็นสถานที่ในชุมชนทั้งสิ้น เรามาดูภาพชุมชนของเรากันนะคะ นักเรียนลองสรุปให้ครูฟังอีกครั้งนะคะ ว่าชุมชนคืออะไร และส่วนประกอบมีอะไรบ้าง
ชุมชนคือกลุ่มคนที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันเป็นจำนวนมาก ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน จนเกิดเป็นสังคมที่มีความมั่นคงถาวร
เก่งมากค่ะทุกคน ส่วนสถานที่ต่างๆในชุมชนเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้แก่ชุมชนนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละสถานที่ก็จะให้ประโยชน์แตกต่างกันออกไป เอาละค่ะ เดี๋ยวทุกคนเตรียมตัวไปสำรวจชุมชนของเรากันได้แล้วนะคะ อย่าลืมนำกระติกน้ำไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โห นักเรียนห้องครูการดานี่เก่งกันจังเลยนะครับ เราไปสรุปกันสักนิดดีกว่าครับ ว่าชุมชนประกอบไปด้วยสถานที่ใด และทำไมต้องมีสถานที่เหล่านั้นในชุมชน ไปทำความเข้าใจพร้อมๆกันเลยนะครับ ชุมชนหมายความว่า
กลุ่มคนที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณเดียวกันเป็นจำนวนมาก ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน จนเกิดเป็นสังคมที่มีความมั่นคงถาวร
นั่นหมายความว่าส่วนประกอบแรกที่สำคัญที่สุดของชุมชนได้แก่ กลุ่มคนนั่นเองครับ เมื่อมีกลุ่มคนมาอาศัยอยู่รวมกันจำนวนมาก ทำให้ชุมชนเกิดสถานที่ดังต่อไปนี้
สถานที่แรกในชุมชนได้แก่บ้าน บ้านเป็นสถานที่อยู่อาศัยของคนในครอบครัว เป็นสถานที่ที่เราใช้ทำกิจวัตรประจำวันของผู้ที่อยู่อาศัย เช่น ล้างหน้า แปรงฟัน อาบน้ำ รับประทานอาหาร หรือพักผ่อนนอนหลับ นอกจากกิจวัตรประจำวันแล้ว บ้านยังเป็นสถานที่ที่เราใช้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวได้อีกด้วย เช่น การดูโทรทัศน์รายการโปรดกับครอบครัว ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน ช่วยกันปลูกต้นไม้ หรือบ้านศูนย์รวมในการพบญาติพี่น้องก็ได้นะครับ ซึ่งบ้านแต่ละหลังก็จะมีสมาชิกหรือกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป แต่บ้านก็ถือเป็นสถานที่ที่มีมากที่สุดในชุมชน
สถานที่ต่อมาได้แก่ โรงเรียน แน่นอนครับน้องๆ ในทุกๆชุมชนนั้นจะมีกลุ่มคนที่มากมายหลายวัย ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่ หรือวัยชรา ย่อมต้องเกิดสถานที่ที่เรียกว่า โรงเรียน คือสถานที่ให้ความรู้และอบรมสั่งสอนให้เด็กเป็นคนดี สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคตนะครับ สถานที่ต่อมาได้แก่ วัด วัดถือเป็นสถานที่หนึ่งที่สำคัญมากสำหรับชุมชนนะครับ เนื่องจากวัดเป็นสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆทางศาสนา เช่น ทำบุญ จัดงานบวช จัดพิธีงานศพ จึงส่งผลให้วัดนั้นมีความสำคัญต่อชุมชนเป็นอย่างมาก
สถานที่สำหรับชุมชน สถานที่ถัดมา ได้แก่ โรงพยาบาลหรือสถานีอนามัย เมื่อมีชุมชนเกิดขึ้น ก็เท่ากับว่ามีกลุ่มคนมาร่วมอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ทุกชุมชนจึงต้องมีโรงพยาบาลหรือสถานีอนามัย เพื่อเป็นสถานที่สำหรับรักษาผู้ป่วย โรงพยาบาลหรือสถานีอนามัยจึงถือเป็นสถานที่ที่สำคัญมากอีกแห่งหนึ่งในชุมชนครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆบางคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงมีทั้งโรงพยาบาลและสถานีอนามัย วันนี้เรามีคำตอบครับ โรงพยาบาลและสถานีอนามัย เป็นสถานที่ดูแลและรักษาผู้ป่วยในชุมชน สถานที่ต่อไปในชุมชนได้แก่ สถานีตำรวจ น้องๆครับ เมื่อกลุ่มคนจำนวนมากอาศัยอยู่รวมกัน จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สังคมจะมีทั้งคนดีและคนไม่ดี จึงเป็นที่มาให้เกิดสถานีตำรวจขึ้นมา เพราะสถานีตำรวจถือเป็นสถานที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในชุมชน
สถานที่สุดท้ายที่จะนำมาเรียนรู้กันในวันนี้คือ ตลาด ตลาดถือเป็นสถานที่ที่มีไว้สำหรับซื้อขายสินค้า ซึ่งสินค้าในตลาดนั้นจะมีความหลากหลายมาก ตั้งแต่อาหารไปจนถึงข้าวของเครื่องใช้ ถือได้ว่าชุมชนแต่ละชุมชนนั้นขาดตลาดไม่ได้เลยแหละครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
หลังจากที่เราได้ทบทวนกันไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ Student ช่วยสรุปให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะว่า วัด โรงเรียน สถานีตำรวจ ตลาด โรงพยาบาล บ้าน มีความสำคัญต่อชุมชนอย่างไรบ้างคะ ต่อไปนะคะ Student เราก็จะไปเข้าสู่บทเรียนกันค่ะ วิธีการสืบค้นข้อมูลของชุมชนนะคะ มีวิธีการด้วยกันดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ สำรวจชุมชน ขั้นที่สอง สอบถามผู้รู้ในชุมชน และขั้นที่สาม ศึกษาจากภาพถ่ายและสถานที่สำคัญในชุมชนค่ะ หนึ่ง สำรวจชุมชน ว่าในชุมชนของนักเรียนนะคะ ประกอบไปด้วยสิ่งก่อสร้าง เช่นบ้าน โรงเรียน วัด มัสยิด ตลาด สะพาน ถนนค่ะ นาไร่สวนและธรรมชาติ เช่น แม่น้ำ ป่าไม้ในชุมชนค่ะ ว่าอยู่บริเวณใด นักเรียนอาจจะทำเป็นแผนผังง่ายๆนะคะ แสดงที่ตั้งของสถานที่ต่างๆไว้ค่ะ สอง สอบถามผู้รู้ในชุมชน เช่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน คุณครู หรือญาติผู้ใหญ่ ว่าในชุมชนของเรานั้น มีอาชีพใดบ้าง และมีวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญอย่างไรค่ะ ศึกษาจากภาพถ่ายและสถานที่สำคัญในชุมชนค่ะ เช่น วัด อนุสาวรีย์ ซึ่งให้ความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในชุมชนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ Student เนื้อหาที่เราได้เรียนกันในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นต่อไปเราจะไปสรุปและทำแบบฝึกหัดกันนะคะ นะคะ การสืบค้นข้อมูลหรือเรื่องราวเกี่ยวกับชุมชนนะคะ จะทำให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับชุมชนของตนได้ดีขึ้นค่ะ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในชุมชนของตนเอง และรักษาวัฒนธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามของชุมชนให้คงอยู่สืบไปค่ะ ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้ Student หยิบสมุดขึ้นมาค่ะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ ให้ Student เขียนคำตอบลงไปได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องลอกโจทย์ค่ะ Number one สถานที่ใดที่นักเรียนใช้เรียนหนังสือ Number two เมื่อไม่สบายเราควรไปสถานที่ใด Number three สถานที่ใดเป็นที่อยู่อาศัยของคนในครอบครัว Number four เราสามารถซื้ออาหารหรือของใช้ได้ที่ไหน Number five สถานที่ใดใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เมื่อ Student ทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งให้ Teacher ผ่านทางโน้ตส่วนตัวได้เลยนะคะ ขอบคุณ Student ทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียน แล้วพบกันในครั้งถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ